สบายดี มาเลยฮะ ตกลงไปวัด ป้าโท พัฒนา เป็นบ่าวเป็นบ่าว ไปลงนะลงเอารถถีบลง
น้อย
ดำ
อาบัดนี่นี่
อ้าเพิ่นตะเพิ่นหับผู้เจ้าเพิ่น
คือบาทเบิด
มันไปติดอันตัวเมีย
ยา ยาเด้เข้าใกล้บ่ได้
<laughs> เอ๊ะ เพิ่นมาเห็นหมาเพิ่นเบิดสภาพ
มันเป็นยังไงจะคือยาแหล่ทามัน
มันไปติด
ตามกันให้แหละ
เป็นหนุ่มแล้ว
เอาปะดำ เอาของลง เอาลงไปก่อนอันนี้ประเดี๋ยวจะแยกง่าย
น้องวัวมาสั่นป้าตอนนี้แก
น้องวัวสี่เซ
โอ้ยสี่แสนเอาเหาะอยู่
จะไปหยอดไก่
ใจจะดิแล้วประตูเจ้าบ่ได้เปิดมันก็ได้
ไป หิวของพี่น้องบัดนี้ ทักทาย เอฟ ซี เด้อพามาเบิ่งมาชมเรียกงานอยู่วัดว่าอารามคุณเคยเฒ่าก็บ่ได้อยู่บ่อยแต่มาแล่นลงมาวัดเอารถไถลงมาอีกเด้ มาตุเอาพื้น มาตุเอาไม้ออกแต่วัด เฮ้ยซอยกันคนละไม้ละมือตาออนซอน ออนซอนเด้ออนซอนชาวบ้านเด้ สาธุอนุโมทนาบุญนำบทสุขุบทสุคน มื้อนี้มาแจกยังน้อมื้อนี้ มื้อนี้มาแจกยังอยากกินเด้
สบายดีพี่น้อง
ขอนี่ก็จอกหนึ่ง
กาแฟกาแฟ
ขอนี่ก็จอกหนึ่ง
มาแล้วบ่ป้า
พะโล้แม่แล่ได้นี่นะพะโล้แม่แล่ได้บ่ได้เห็ดยังมาขอกินอีก
อุ้ยมือก็งามๆค่ะ
ฮะมันจังนัว
ยกยก
ฝีมือไผกาแฟ
แม่น้องแพน
แม่น้องแพนบอกเอาหมุนๆได้ออะ โอ้ยพี่น้องเฮาตาออนซ่อนเด้แซวๆ อืม
บัดนั่นแหละทุกหนึ่ง
เบิดตุกหนึ่งแหละป้า สะพ่อรักเวียกจังไว้ <laughs> ต้องใช้เมากาแฟ <laughs> อ่า
ชานมเย็นเด้
ต้องใช้เมากาต้องใช้เมากาแฟสาวลาวอยู่
ชานมเบิด
โอ้ย สะพ่อเวียกจังไว้กาแฟเบิดสองตุกสามตุก
เดี๋ยวเดี๋ยวดีเนาะพี่น้องบ่ให้นะ
ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อ อืมอร่อย เอาไผ่ต้มยังอันนี้
จังหวะนี้แหละพากันโฆษณากันอยู่ว่าต้มเห็ดหยังเขาว่าต้มกาแฟกาแฟก็จะไม่กินนี่
<laughs> สิต้มเห็ดยังอันนี้
แต่ว่าเด็กน้อยมือผู้ใหญ่อยู่โฆษณากันอยู่เด็ก
สบายดีทุกคน สบายดีจ้า
ทางนี้เห็นเลยได้ทางนี้เห็นเลยได้เห็นก่อนโมย
เห็นกล้องไว้เด้อ
เด้อดีเด้อขยันเขาเลิกให้มาปัดค่ะ
เอาแต่ทาคุ
นี่มาเราให้นะ
อืม
หาเกี่ยวหมา
แม่ครัว อันสิแจ้งสิแจ้งให้ฟังเมื่ออื่นนะเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นมายาม เพิ่นสิเลี้ยงข้าวปุ้นมื้ออื่นแล้วก็มีของหวาน มื้ออื่นเด้อ แล้วก็มีลาบหมูเด้อมื้ออื่นเด้อ
ขอขอบคุณขอบใจละลายให้สุขภาพแข็งให้ดีมีแห้งมาเลี้ยงพวกคนงานเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
แล้วก็เปิดผู้คนแล้วให้กัน
อันตั้งโต๊ะไว้ให้ในเด้อจักสี่หาโต๊ะนี่ห่มลำไยนี่แหละ ว่าเพิ่นอยากลงมือเองเพิ่นอยากมาแจกน้ำเด้อเฮ้ยเออ เพิ่นสิลงวันเออ
ได้ได้ได้เจอได้จ้า
เออ นี่ห่มลำไยนี่แหละเอาเลี้ยงโต๊ะไว้ละเอาขึ้นมาแล้วก็สิได้ตักซอยกัน
มือใด
มื้ออื่นหาก็มาฮอดนี่
คือบ่เอามือฉันจะเฮาโลดแต่มือจอลงมาเห็ดกินน่ะ
มื้ออื่นนี่แหละเพิ่นก็
วันที่วันที่สามเจ็ดถึงมือซุมเฮามาเห็ดกินได้หน่วยจุสี่
จุหยังกะจุแล้วเพิ่นก็อยากเมื่อละวะเออนี่น่ะเพิ่นมายามนี่
เออเพิ่นมายามบ่
นี่เออ
เออเออเออเอา
หาก็มาฮอดนี่
สาวว่า
ถามว่าบอยอยู่ว่านี่ว่าเออมืออื่นมาฮอด
อืม หาก็มาฮอดเดี๋ยวนี้เฮาก็ลงมาบอก
ได้ยังมายาย
ได้ข้าวปุ้นแล้วก็สิเฮ็ดของหวานแล้วก็ลาบหมู
เออ
แล้วก็ลูกชิ้นมาให้ลูกให้หลานแหน่
อ่ะอันเขาเห็นเป็นจูหรือจูเฮาเมื่อที่เมื่อที่เจ็ดถึงจูจูเฮาเห็ดกินเด้อ
บ่บ่จักจูนั่นจูนี่แหละบ่จักแหละไม่
บอกไปซอยกันได้บอกไปซอยกันได้นี่น่ะ
จื้อแต่เป็นแม่ครัวละพ่อแล้วบ่บ่จื้อจูนั่นจูนี่บ่จื้อนะ
เออก็เจ้าให้
บ่จุน้ำไผหน้านี่น่ะ
เขาเห็นเป็นจูได้เขาเห็นจูได้เขาบ่ได้เอา
บ่บ่บ่จุน้ำไผจุบ่ถือจุ <laughs>
ได้ใช่ป้ามาจุเนาะ
เออบ่ชุจุโลดเฮาบ่มีจุ
เขาแยกแล้วเขาแยกเขาแล้ว
จุนั่นจุนี่
เออเบิดบ้านโลดนะเฮา
ยินป่ะถ้าถึงมืออื่นนี่จุแล้วได้กับโชคดีเลยเติบ
จุหน้าแดงบ่มือ
แรงได้มืออื่นนะ
เฮาก็ไปจุนำกันเลยเนาะอืม
พอแล้วพอพอมืออื่นนี่ถูกขึ้นเจ๊แดงเห็ดกินกันเลยวะ
ทำพ่ออยากอยาก
มือนี่ถือจู้สอง
นั่นทำพ่ออยากดึงมาจุเจ้าของ
เอ้ามือเขาเฮาได้สะ
มือ <laughs> แล้วแต่โชคไฟมันมันแล้วเนาะเฮ้ย
แล้วแต่เขาเอาพื้นมา
เออ
มันว่ามันเงียบมากับบ่เยิน
เพิ่นอยากย้อนไปจุเพิ่นแล้ว
บ่เขาก็บ่ได้ว่าดอกเออ
โอ้ยจุไปก็ได้กินคือเก่านะเว้ยเนาะ
คือเก่า ให้อะไรกินคือเก่า
<laughs> โอ้ยจิหัวซะดอก อยากดึงอยากดึงไปจุเพิ่นอีก <laughs> ง่ายเฮ้ยว่าซั่น
ว่าไปมาสิพิษกันแต่ละเนาะ ฟังนะพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้พิษซะแล้ว
โอ้ยเว้าแซวกันพี่น้อง
อีนางแซ่จะเป็นว่าบ่จะเป็นว่าเป็นปฏิวัติจะได้ฟังแล้ว
เว้าแซวกันกินนำกันเบิดบ้านนี่ล่ะผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตาสะออนอีหลี
จูเฮา
ตาออนซ่อนอีหลี
จูเฮานี่กินเกลือกับตำมะฮุงกับพ่อ
ว้า
จุห้าหมื่นนะไม่แกล้งหน่อไม้อีกพ่อมี
ตี
เออ
เออ
แกงหน่อไม้สดอีได้มืออื่นนะ
มือละจุสะบอ
เออ
เออเปลี่ยนเอากันมือละจุ
เออมือละจุ
มือนี้นะ
เออจะมาบอกว่าซอยกันได้อย่าบอกว่าอย่างอื่นได้บอกว่า
มือนี้นะไปจุหนึ่ง
อืม
ซอยกัน
มือ
อืม
ไม่เห็นซอยกัน
มือนะไปจุสอง
อืม
มือจุสาม
เออ
มือวันศุกร์ถึงจุสี่
วันที่สเจ็ดแล้วมัน
จุสี่เออ
เออเมื่อวันเสาร์ถึงจุห้า
จูหาแล้วก็ว่าเจ็ดจูหนึ่งอีก
เมื่อวันอาทิตย์ถึงจุหก
โอ้ โอ้โอ้แนวนั้นบ่เฮ้ย
มีหกบ่มีหกมีแต่จุพัน
แนวนั้นบ่เฮ้ยผู้ใดไปออกไอเดียจูนั่นจูนี่สิตีก็ตายกับข้าวนี่แหละ
ความหมายนะเขาว่าอะไรไม่เห็นซอยกันไหนบ่มีสิว่า
เด้อพี่น้อง
อ่ะฮะ
นั่นไหนก็เจ้า
ก็สิว่าออกไอเดียนั่นนี่นะ เขาว่าให้ซอยกันหลายคน
ฮะบ่เฮ็ดถอยไผมีแต่สิถ่ายถอย
เฮ็ดซอยกันก็บ่ได้
อัน
ได้บ้าสิแค่ขายมาเดี๋ยวนี้นะ
เด้อ
อันคอยน่ะเป็นผู้ค้นควาย
บ่
คอยเป็นผู้เฮ็ด
บ่อยากจะมาเห็ดกัน
เป็นผู้เว้าเป็นผู้ค้นควายมาให้เฮ็ดได้
เพราะว่าจูเฮาก็สิมีแต่ข่อยนี่แหละบัดนี้นะคะ
ยาย
เออเจ้าก็เป็นผู้เฮ็ด
ข่อย
เท่าล่างเด้
แล้วลัง
เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ก้อนนั่นเด้
เว้านัวหัวม่วนหักแพงแบ่งปัน
น้องแย่มันว่ามันไป
อืม
มาได้
<laughs> ป้าออนซ่อนเด้ ออนซ่อนเด้เฮ้ยได้บุญก้อนใหญ่ก้อนโตสาธุโมทนานำ สลัง
จนว่าสิบ่เจอหน้าเจอตา โมงเดี๋ยวมาจักโมงเนี่ย
ป้ามันซื้อของเล่นมาให้เท่าเดียว ฮะมาของใดนี่เด้ มาฮอดกับพอดีโตะนะ
อันนั้นงอแงจังนี่นี่นี่ที่ซัก
ใช่เออ อืม ไว้อีดีพี่น้อง
ตัวนี้
ฮะ
เขาไม่ใช่ใหม่ อ่ะสับจังหวะ
ปาลีเออเออ
เออกับปารีแล้วสำคัญ
ปาลีเป็นผู้สาว ผัวเพอ ผัวไปทำงานปาลีก็เป็นผู้สาว
เป็นผู้สาวสาวข้าวบ่
อืม แม่นะ
เออเออแม่นาเฮีย แม่นาบ่เอาจักรถ
อ่าจะมาโล่งวันนี้
อืมโล่งเนาะเฮ้ย บัดถมดินขึ้นอ่างลางอย่างนั้นนี่
เปิดโลกก็โลด
โอ้โหมันเปิดโลกใหม่วะเฮ้ย
เปิดโลกใหม่
เปิดโลกใหม่แล้วบัดนี้
โลกมาจากปาก
เออจางป่างอยู่
ขนาดไม่พูดยังว่าวัดมืออะไรเปิดโลกใหม่เลย
เปิดโลกใหม่ แม่ครัวก็เฮ็ดแบบใหม่อีกเปลี่ยนเป็นจุเป็นจุ
จุ สวัสดีจ้า
<laughs>
จำกันได้ไหมดิ
จำกันได้ไหมจื่อเสียงล่ะ
เฮ้ย
หึ
เจ้าบ่เอาบ่เฮากับเจ้า
เอาหยัง
เขาว่าน้ำมันรถหนึ่ง
ไป
พื้นอันนี้มันจะออกเฮ็ดค่ะ
อันนี้อืม เขาเอา ได้จอน้ำมันรถหนึ่งบอกเข้าใจ
น้ำมันอันนิดนึง เอารถตัวคนหนึ่งเอา
อืมอืมอืม ใครจะมาค้นให้ห้ามวะ
อันนี้นี่หัวคนกัน
เออเขามีหาบคนไปกองไว้ใช่เฮ้ย
จะไปกองไว้ใช้สาว
เด้เคยเถ่าเอานี่ เขาบ่ได้ไปเฮ็ดทานติ
เฮ็ดทานแล้วแต่ผู้อยากเอาไป
อืม
ไปแล้วเอาน้ำมันให้
โอ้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 
เอาคุณรถที่เก่า
เออโอเคแล้วสะ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อไผเอาพื้นละลดละลิตรว่าซั่นลดละลิตรลดละลิตรเขาเจ้าค้นให้เพราะว่าเอาน้ำมันมาใส่อันตัดนี้ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีเบิดสุขุสุขคนอนุโมทนาบุญนำเบิดสุขุสุขคน สบายดี